สวัสดีครับวันนี้นะคะอยู่กับผมนะในรายการ sunvo pokemon นะคะวันนี้มาเล่นกับเกม Seven Knights นะคะที่ออก ที่เขามีคนหลายคนบอกนะคะว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะฮะ มาดูกันเลยครับ โอเทโอ ไม่นะไม่เสีย อีกแล้ว นี่ครับที่ของผมก็มีประมาณนี้นะฮะ เพิ่งเล่นไม่ได้ไม่นานนะเพิ่งเล่นเมื่อวันอังคารเองนะฮะ ที่ไปเที่ยวยูชินคอนโฮเลแล้วก็ เดี๋ยวเซียนนะฮะ เดี๋ยวผมเรามารับ quest ก่อนเลย
There are more quests left to achieve.
วันนี้นะฮะผมจะมาทำการ เก็บอุปกรณ์แล้วเอาไปขายนะฮะ แต่ว่า ผมจะ เดี๋ยวนะ เก็บพวกนี้นะ
The demon inside me. Hiding flame.
สั้นผมก็ชอบท่าไม่ได้ของเลอะ ไอ้สองตัวนี้ก็คือว่าใส่ไม่ใช่ เป็นหน้าสามตัวเป็นสายที่ผมเลือกมากับมือนะ ก็มีคอนโฮยูชินแล้วก็เลนะ แล้วหลังมันพวกดนตรี เก็บพลังอะไรพวกนี้นะฮะ ตายซะเถอะ เอลล่าตาย วิญญาณชั่วร้ายโย ตอนนี้เราก็เล่นอัตโนมัติไปเลยนะฮะ ครองมิตร คิวที่สามารถให้ไฟไม่สามารถตีแล้วเข้าเลยนะ ถึงแม้มันจะตีด้วยทำให้ตายเลยก็เหอะนะ มาปาเมฆขมิ้น แต่ว่ากิเลสไอ้นี่มากกว่านะ ครับกระตุกเลย แต่ไป กระทางเลยครับ ตายไปได้หนึ่ง นิโมลตูน พยัก บัญชา ย่า วันนี้สามารถรักษาทั้งคืนนะ เบลล่ากับเบลล่าล่านะฮะ เฮ้ยผมไม่รู้แล้วนะว่าตอนนี้ชื่ออะไร ทีเรส Attack โอเค
Time to
ที่จริงผมชอบเสียงปกติของมันมากกว่านะผมไม่ชอบเสียงภาษาอังกฤษอย่างนี้นะ อะไรอะว่ากันนะ เล่นหอคอยไว้ที่สุดนะคลิปแรกผมจะเล่นหอคอยไว้ที่สุดไปเลยนะ ผมถ้าเราอยากให้มันจบเร็วๆยังไงเราของผมมีตัวแพ้อยู่แล้ว จะเรียกเพื่อนมาทำไมวะ อยู่นี้ <coughs> ทีเรส Attack หมอปลาเมฆขมิ้น
Move forward.
ยุเป็นสวนสนาม อยู่ทุกตัวก็ปั้ง
Now.
ของมิทับ ไม่สามารถตีเข้าเลยอะ ตุ้มตาย รอบสอง ที่ทำยังไงมันก็ไม่ตีไม่เข้าหรอกโว้ย เศษเล็กเศษน้อย ชิม พยักปัชชา เชีย เดี๋ยวนี้มันจะออกเซเว่นไนท์กับไมค์คราฟนะแจ้งเตือนนะ
Hiding place.
เห็นคุณตามให้เจ็ดเคแล้วอย่าเล่นนาน อายุมีสั้น เสร็จเล็กสุดน้อย จบการต่อสู้ที นะครับนะอันนี้ไปเที่ยวผมนะจากการสุ่มนะผมสุ่มได้ ประมาณ3 ครั้งแล้วนะฮะ โอ้60,000เอาสิครับรออะไรล่ะ ถ้างั้นนี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว วันนี้ก็เอาไป7 นาทีแล้ว ทำไมมันเวลาผ่านไปเร็วจังนะ โอ้ย ในการต่อสู้ยาวนานจัง อายุมีสั้นเลยเร็วๆตุ้ม
Move forward.
สูงสนาม อายุชิโร่จะตายแล้วอ่ะ โอ้ยดีมากเลย ไม่ตีโดน ยาวฮิตของเพชรเกต พยักประชาย่า ย่า กิเลสย่า ไข่ เราต่อแม่ขมิ้น ไข่ผมมีไข่5 ดาวนะเขาบอก สังหารพริบตา ไข่ร่วงไปหนึ่ง หายังไม่สั้น คือผมชอบมากเลยแต่ของ ยูชินกับคนโฮแล้วก็ ลินมากเลยอะ เพราะมันตีเป็นคู่อะ ตีทั้งทีมเอาง่าย โอเคตีไม่โดนตูม
อาจทำการฉลาด
กิเลส มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คนโห มาเซ คนโหมาแล้ว เยเจ้มาแล้ว โอ้ยไม่ มีเมียยาเพิ่มมาด้วย เศษเล็กเศษน้อยยา นี่ตอนนี้ มันเริ่มโหดนะ เดี๋ยวผมต้องหายูคิน5 ดาว 4 ดาวครับ5 ดาวอะดิ5 ดาว 6 ดาวอ่ะ โอ้ยจบสักทีนะฮะ โอเคครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะฮะสวัสดี เดี๋ยวมาดูเงินก่อนแล้วกันนะฮะนี่ครับมีเงิน 80,000 แล้วถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย